สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานแถลงข่าว Special Force Exclusive Press ค่ะ และดิฉันนะคะเมย์ชัชดาค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะสำหรับเกม Special Force นะคะเป็นเกมสงครามหน่วยรบที่ยังคงได้รับความนิยมในระดับแถวหน้าในประเทศไทยค่ะ และสำหรับในปีนี้นะคะเราได้กลับมาตอกย้ำความยิ่งใหญ่ ด้วยศึกการแข่งขันแมตช์พิเศษที่คอเกมยิงทั่วโลกต้องจับตามองอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ จะเป็นการแข่งขันรายการใดและจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ ขอเชิญรับชม วี ที อาร์ ตัวนี้พร้อมๆกันเชิญชมค่ะ เอาละค่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้นะคะนั่นก็คือการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ค่ะกับการแข่งขัน Special Force World Championship สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะซึ่งหลังจากที่ทุกท่านได้รับชมวิทยาตัวนี้ไปเชื่อได้ว่าทุกท่านจะได้สัมผัสถึงความดุเดือดเข้มข้นนะคะรวมถึงความมันนะคะสำหรับการแข่งขันแมตช์พิเศษในครั้งนี้ค่ะแต่ว่าเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะต้องเป็นบุคคลท่านนี้ค่ะที่ขึ้นมาบอกรายละเอียดต่างๆให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะและในโอกาสนี้ค่ะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคุณวิทยวัฒน์ตันติวิทยาทันนะคะผู้จัดการโครงการเกม Special Force บริษัท True Digital Plus จำกัดขึ้นมากล่าวค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็นักกีฬา e-sport ทุกท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิทยวัฒน์วันนี้คุณวิทยวัฒน์จะมาบอกรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับการแข่งขัน
ครับผมสวัสดีครับพี่เมย์
Special Force World Championship สองพันสิบห้า นั่นเอง
ครับผม
นะคะซึ่งในปีนี้ประเทศใดเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันรวมถึงจะจัดการแข่งขันวันไหนค่ะ
ครับผมสำหรับการแข่งขัน Special Force World Championship สองพันสิบห้า ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ประเทศที่เป็นเจ้าภาพนะครับได้เป็นประเทศไต้หวัน
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ณ กรุงไทเป ประเทศไต้หวันครับผม
ค่ะ ก็สามารถติดตามการแข่งขันได้นะคะ รวมถึงปีนี้จะมีทีมไหนที่ร่วมการแข่งขันกันบ้างคะ
การแข่งขันในปีนี้นะครับ จะมี หก ทีมจาก ห้า ประเทศนะครับ ก็จะได้แก่ไต้หวัน
ค่ะ
สอง ทีมนะครับ เนื่องจากเป็นประเทศเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ
เกาหลีใต้ หนึ่ง ทีม ญี่ปุ่น หนึ่ง ทีมประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
หนึ่ง ทีม แล้วก็ประเทศไทย หนึ่ง ทีมครับผม
โอ้โห เชื่อได้ว่าจะได้เห็นการแข่งขันสุดมันค่ะ ระหว่างทีมชั้นนำระดับโลกกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ว่าแต่ศึกระดับโลกแบบนี้ค่ะ เงินรางวัลสำหรับทีมที่ชนะมีมูลค่าเท่าไหร่คะคุณวิทยวัฒน์
สำหรับเงินรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ตีเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทครับผม
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับแต่ที่สำคัญเลยกว่านั้นเลยครับคุณเมย์
ค่ะ
ก็คือความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติยศสำหรับผู้ที่ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของนักกีฬาสปอร์ตมืออาชีพทุกคน
แน่นอนเลย แล้วก็เราก็จะร่วมเชียร์นะคะสำหรับนักกีฬา e-sport ของประเทศไทยที่เป็นตัวแทนในครั้งนี้กันด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับการคัดเลือกล่ะคะคุณวิทยวัฒน์เราจะมีการคัดเลือกทีมตัวแทนประเทศไทยไปสู้ศึกในครั้งนี้กันอย่างไรบ้าง
เราได้เตรียมการแข่งขันไว้แล้วครับเพื่อค้นหาตัวแทนประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งได้แก่ Special Force Thailand Championship สองพันสิบห้า นะครับ
ค่ะ
โดยเราจะคัดเลือกจากทั้งประเทศ สี่ ภูมิภาค โดยหาภูมิภาคละ
ค่ะ
สอง ตัว สอง ตัวแทนนะครับ สองทีม
ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ยเราจะเริ่มแข่งในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคมนี้นะครับ
เดือนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ต่อมาเป็นภาคใต้ครับ เริ่มแข่งขันในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน และภาคกลางเริ่มแข่งขันในวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคมครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้ง แปด ทีมนี้จะต้องมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งในรอบ final ครับ
อืม ค่ะ
ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม เป็นรอบ
ในวันที่สิบแปดถึงสิบเก้ากรกฎาคมนี้
final ของ ครับผม
final แล้ว
ใช่ครับ
ก็จะได้ทราบว่าทีมไหนที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปสู้ศึกที่ไต้หวันในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ต้องติดตามกันให้ดีเลย แล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไปล่ะคะสำหรับผู้เล่นทั่วไปในครั้งนี้จะมีโอกาสที่จะเป็นส่วนร่วมในการแข่งขัน Special Force World Championship สองพันสิบห้า กันหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับ หรือผู้เล่นที่ไม่ได้ลงการไม่ได้ลงแข่งขันนะครับเรามีกิจกรรมพิเศษที่เราไม่เคยจัดมาก่อน
ค่ะ
ให้ได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นกิจกรรมพาผู้โชคดีนะครับ บินลัดฟ้าไปชมแมตช์แมตช์มันระดับโลก Special Force World Championship
ที่กรุงไทเปเลย
ใช่ครับ ถึงขั้นแบบเกาะสนาม
โอ้โห
และพิเศษไปกว่านั้นครับ
ค่ะ
จะพาเที่ยวทัวร์เมืองไทเป
นอกจากได้ชมการแข่งขันแล้ว
ครับผม
ได้ไปทัวร์ด้วย
ใช่ครับ
ฟินแน่นอน
ครับผม
ค่ะ ความพิเศษ
ได้ได้ชมแมตช์มันระระดับโลกแล้วยังได้ทัวร์อีกนี่โอ้โห
ไม่มีที่ไหนมาก่อน
แฟนๆเกมนี่ฟินแน่นอนครับ
ถึงตอนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านค่ะ คงอยากทราบเกี่ยวกับตัวเกมกันบ้างแล้วนะคะ ว่าในปีนี้จะมีการอัปเดตอะไรใหญ่ ๆ กันบ้าง ให้คอเกมยิงได้มันกันนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เชิญทุกท่านรับชมวิดีโอตัวนี้พร้อม ๆ กันค่ะ เชิญชมค่ะ
ใน วี ที อาร์ ที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะเรียกกันว่า Robot War นะครับ ซึ่งเป็นโหมดใหม่ในเกม
ค่ะ
Special Force นี้นะครับ จะมีความพิเศษตรงที่เป็นเกม เอฟ พี เอส ในประเทศไทยเกมแรกนะครับ ที่นำหุ่นยนต์สุดเท่สุดล้ำยุคนะครับ
ค่ะ
มาให้ผู้เล่นได้เข้าไปบังคับใช้ลงสู่สนามรบ
ค่ะ
ได้เสมือนได้เสมือนจริงครับผม
อยากทราบว่าโหมดที่คุณวิทยวัฒน์ได้พูดถึงนะคะ จะให้ผู้เล่นชาวไทยได้เริ่มเล่นกันเมื่อไหร่คะ
เดือนมิถุนายนนี้ครับ Robot War อัปเดตให้ผู้เล่นทั่วประเทศได้มันกันเต็มรูปแบบ
เดือนมิถุนายนนี้ได้เฮกันแน่นอนนะคะสำหรับโหมดนี้นั่นเองเอาละค่ะเชื่อว่าความมันของเกม Special Force นะคะยังในปีนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดครับ ในปีนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นปีที่ดีของเกม Special Force นะครับเนื่องจากเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
เก้า
ค่ะ
และเรายังคงก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ โดยเราจะมีแน่นอนครับว่าเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษรองรับผู้เล่นที่ให้การตอบรับเกมเราอย่างดีตลอดมานะครับ
แน่นอน ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม โปรโมชั่น
ค่ะ
และอาวุธพิเศษนะครับ รวมทั้งไอเทมไฮไลท์ประจำปีเลยนะครับ Beam Tattoo ปีที่
ค่ะ
เก้า นะครับ จะมีการออกออกแบบใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าปีนี้ไม่เหมือนกับปีก่อนๆแน่นอน
ค่ะ ทั้ง Robot War นะคะ ทั้งแคมเปญฉลองครบรอบ เก้า ปีของ Special Force นะคะ เรียกได้ว่ามีอะไรอัปเดตกันตลอดเวลาต่อเนื่องแน่นอน
ใช่ครับ เรายังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
ตลอดทั้งปีแล้วก็
ค่ะ
ต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการตอบแทนผู้เล่นที่มีอย่างดีตลอดมาตลอด เก้า ปีนะครับ
ค่ะ
และแล้วเราขอยืนยันเลยนะครับ ว่าเรายังเปิดให้บริการเกม Special Force ต่อไปอย่างแน่นอนครับผม
อืม คุณวิทยวัฒน์พูดแบบนี้แล้ว ทีมงานยืนยันหนักแน่นแบบนี้แล้วนะคะ สบายใจกันได้เลยนะคะว่า Special Force ยังไม่ปิดอย่างแน่นอน
ครับผม ยังครับยัง
นะคะค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณวิทยวัฒน์ตันติวิทยาทาน ผู้จัดการโครงการเกม Special Force บริษัท True Digital Plus จำกัดเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ในวันนี้ได้ร่วมมาพูดคุยกับเรานะคะ
ครับ
รวมถึงอธิบายรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณวิทยวัฒน์เพราะว่าลำดับต่อไปรับรองได้เลยว่าในครั้งนี้ในปีนี้ค่ะ โปรโมชั่นโอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะ
สำหรับผู้เล่น เอส เอฟ หนึ่ง ควบคู่กันไป